การหลวงพ่อด้วยความเคารพวิบากกรรมของหนูทำไมยาวนานมากมายเหลือเกินเจ้าค่ะ ปีสองห้าหกศูนย์สามีที่อยู่ด้วยกัน มายี่สิบหกปีกว่ามานอกใจไปมีเมียใหม่ เลยต้องเลิกกันสามีไปได้เมียใหม่อ่อนกว่าเขายี่สิบปี เป็นคนพม่าส่วนหนูอ่อนกว่าสามีแปดปีเอาเงินทองไปหมด นี่ก็เข้าแปดปีแล้วไม่เห็นเขาจะได้รับผลกรรมอะไรเลยครับอย่าไปเพ่งกรรมใครเขาเลย นะครับ เนี่ยเนี่ยวิธีคิดของโยมผู้หญิง ถึงบอกมันสอนธรรมะโยมยากอ่ะมันติดกับดักความคิด คุณต้องเป็นปัจจุบันสงบให้ได้มากที่สุดแล้วก็เรื่องของเขาเราเราล้างเขาไม่ได้ใจเข้าใจเรา นะครับเรื่องของคนเนี่ยคุณล้างเขาไม่ได้คุณก็ได้ต้องอุเบกขาทำอุเบกขาให้เป็นแล้วก็มาดูแลตัวเองมารักษาจิตตัวเอง ง่ายกว่าเยอะจะอยู่จะไปก็ไอ้นั่น ก็บอกรักโลภโกรธหลงมันเป็นอารมณ์จรที่ทำให้คุณ มีปัญหา นะครับคุณไปดูได้เลยอารมณ์พวกนี้คุณไปดูได้เลยนะครับ เนี่ยอันนี้ก็คือความรักอาจจะความรักไม่เหลือแล้วก็ได้ แต่มันเป็นความผูกพันเป็นความเจ็บใจหรือความอะไรของคุณเนี่ยแล้วคุณก็พกมันไว้ ไอ้รักก็ไม่เหลืออยู่แล้วครับมันอยู่ด้วยกันก็โอ้โห มันก็ ชินชา ก็ทำตามหน้าที่ไปแต่แต่ถ้าเป็นคู่ที่สร้างคู่สมก็คือ เตือนสติและปลอบใจกันอันนี้จะยกระดับแต่ถ้ารักอย่างนี้ตามหน้าที่มุมใครมุมมัน มันจะห่างกันไปเรื่อยๆนะครับพอห่างไปเรื่อยๆโยมผู้หญิงก็เริ่มอะไรครับ สงสัยระแวงแล้วเคยพูดไอ้นู่นไอ้นี่เคยเอาใจอย่างงุ้นอย่างนี้มันหายไปหมดแล้ว ติดกับดัก นะครับ มึงต้องว่านั่งสมาธิแต่เหมือนโยมผู้หญิงก็เข้าใจนะแต่มาบางทีทำไม่ได้เลยท่านมันคิดฟุ้งไปตลอด นะครับกว่าจะให้มันนิ่งมันสงบได้เนี่ย ถึงต้องเป็นปัจจุบันปัจจุบันยังไม่พอครับเกิดแล้วต้องดับ โยมผู้หญิงฝึกแค่นี้อานาปานสติเลยครับ เป็นปัจจุบันเกิดแล้วต้องดับถ้าไม่ดับมันจะยุ่ง นะครับ เอาเงินทองไปหมด ไปหมดนี่เข้าแปดปีไม่เห็นเขาได้รับกรรมอะไรเลยไม่ต้องไปแช่งเขาหรอกเดี๋ยวมันย้อนเข้าตัวคุณ ก็ดีเออเดี๋ยวมีความสุขก็ดีโมทนาด้วย กัดฟันโมทนาไปเลย โมทนาด้วยดีแล้วเออ นะครับแต่ปัญหาคือว่าไอ้คนเมียเมียเมียน้อยจะมาเยาะเย้ยคุณ คุณก็จะแค้น ตรงเนี้ยนะมันมันมันเล่นกับผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยแบบเลือดเย็นนะครับบอกซะก่อน เวลา เวลาไอ้นู่นไอ้นี่หมกมุ่นเนี่ยเวลาหมกมุ่นเนี่ยเลือดเย็น มันจึง บรรลุธรรมยาก นะครับเพราะถ้าคุณเป็นปัจจุบันช่างมันช่างมันก็เออปีกวิเวก คุณกายคุณอยู่ได้แล้วเหลือแต่ความคิดคุณ คุณต้องดึงกลับมาเป็นแบบเฮ้ยมันไม่ใช่กุศล รู้หนอเนี่ยแหละที่อาตมาสอนรู้หนอรู้หนอ คุณรู้หนอไอ้นั่นไอ้นี่คือรู้สภาวะไอ้นี่ไอ้นี่มีจริงไม่มีจริง นะครับแล้วรู้หนอขั้นที่สองต่อไปคือไอ้รู้ที่รู้เนี่ย มันเป็นกุศลมากกว่าหรืออกุศลมากกว่า นี่คือรู้หนอ ไปรู้โน่นรู้นี่หมดนะครับจิตมันออกนอกตัวไปรู้แต่มันช่วยอะไรคุณไม่ได้ มีแต่อุปทาน ปรุงแต่ง เพิ่มขยะเข้ามาในตัวคุณเอง นี่รู้หนอที่ผิด นะครับ แม่ไปนะคนชั่วไม่ดีแบบไม่ได้รับไม่เห็นเขารับกรรมอะไรเลยทำไมคน ชั่วคนไม่ดีถึงไม่ได้รับกรรมเจ้าคะ ไม่อยากตอบเลยนะ เพราะ ตอบง่ายๆนะครับ เพราะเขาเอาบุญอนาคตมาใช้หมดเดี๋ยวบุญอนาคตหมดเมื่อไหร่เดี๋ยวก็รู้ คำตอบที่ดีที่สุด ถึงไม่ต้องไปสงสัย เดี๋ยวบุญอนาคตหมดก็รู้คุณก็คุณก็ดูดูหลายคนได้เลยครับ นะครับ ปีหกสองห้าหกหนึ่งหนูต้องมาเสียแม่ไปอีกคนพ่อเสีย ตั้งแต่หนูยังเล็กปีสองห้าหกสองหนูก็ได้มาเสียน้องชายไปอีก ปีสองห้าหกสี่หนูก็เสียหลานสาวไปอีก คนสมัยนี้ใช้ชีวิตแบบ ประมาทไม่ใช่เกี่ยวกับคุณนะ มันเป็น กฎแห่งกรรมของแสดงว่าคุณมาอยู่ใน เขาเรียกว่ากรรมเป็นเผ่าพันธุ์มันจบในชาตินี้ถ้ากรรมเป็นเผ่าพันธุ์เนี่ยจบในชาตินี้ แต่ถ้ากรรมส่วนตัวของเรามันไม่รู้มันมันจะทวงหนี้ตอนไหน ดังนั้นเรื่องกฎแห่งกรรมมันเป็นอจินไตยมันเดาไม่ได้แต่ถ้ากรรมเป็นเผ่าพันธุ์ก็คือชาตินี้เจอมันต้องเจอคนกลุ่มเนี้ย ทั้งหมดก็คือหมดคุณก็รักษาตัวเองไว้ให้ดี นะครับ เหมือนอย่างสุปปพุทธาเนี่ย พ่อแม่ก็ไม่มียากจนนะทุกอย่างหมดเลยตัวคนเดียวตลอดนะครับ แต่เพียงแต่ว่าท่านเป็นผู้ชายเท่านั้น ถ้าผู้หญิงจะลำบาก นะครับ หนูมาเสียพี่ชายอีกคนก็เหลือพี่สาวกันสองคนพี่น้องแต่พี่สาวอยู่ต่างประเทศมีครอบครัวอยู่โน่นส่วนหนูอยู่คนเดียว หนูไม่มีลูกหนูอายุห้าสิบสี่ สายปฏิบัติธรรมมาตลอดแต่เจอแต่เรื่องแย่ๆเพื่อนก็หักหลังทำงานก็โดนโกงค่าแรงโดนเอารัดเอาเปรียบตลอดจนหนูท้อแท้มากตอนนี้ก็ตกงานดีมีพี่สาวช่วย ขนาดทำก่อสร้างหิ้วปูนยังโดนโกงค่าแรงวิบากกรรมของหนูเมื่อได้รับเมื่อรับเมื่อไหร่จะหมดค่ะหลวงพ่อด้วยความเคารพเดี๋ยวก็หมดค่ะ รักษาสุขภาพไว้รักษากายรักษาจิตไว้คิด คือถือว่าเราเคยไปทำเขามาก่อนมันคุณคิดไงเขาก็มาทำเราแค่นั้นก็จบ มันยอมรับง่ายดีอะนะครับคุณไม่ต้องไปสงสัยทำไมกรรมเราเป็นแบบนั้นมันยาวมันมันไม่จบเพราะคุณเดาไม่ได้ว่ามันเป็นเพราะอะไร นะครับ กราบนมัสการค่ะหลวงพ่อหนูอยากรบกวน